สวัสดีครับประชาชนทุกคนเลย คลิปวิดีโอนี้ อยากให้เล่าอะไรฟังไหม ผมอยากเล่านะ ก็อยากฟังเรื่องอะไรก็ได้หมดละ แต่มันก็มีไม่กี่เรื่องที่ว่าพยายามจะเล่าแล้วก็สื่อสารให้กับทุกท่านเข้าใจว่า เรื่องที่ท่านอยากจะรู้หรือว่าไม่อยากจะรู้เนี่ยเรื่องต้องการเรื่องอะไรบ้าง อาจจะมองว่าผมพูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องได้ แต่ความไม่รู้เรื่องของผมน่ะคือมีแต่เรื่องที่น่าสงสัยเนาะ ผมมีเรื่องอะไรวันนี้จะบอกว่า สื่อสารเรื่องอะไรดี ผมขอถามว่าทุกท่านต้องการรับฟังเรื่องอะไรดีกว่าไหม ดีกว่าไหม อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าพยายามมองห่างๆว่า เรื่องที่ผมจะเล่าเนี่ยมันก็บางทีก็ ไม่มีใครอยากจะรู้หรอก มันเป็นเรื่องที่แมวมองแมวบ้าเลย มองว่า สำคัญหรือไม่สำคัญ แต่ขอขอบคุณ ทุกท่านที่รับฟังส่วนท่านที่รับฟังก็ไม่เป็นไรผมก็คือท่านไม่อยากฟังนะแต่ว่าส่วนที่ท่านยอมฟังเนี่ยก็เสียเวลานิดนึง เพราะว่า เรื่องของผมเนี่ยผมพยายามจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับเอาไหมเอาเรื่องการทำงานไหม การทำงานที่ว่าเช้าเย็นเนี่ย ทุกท่านต้องไปเจอ มันไม่ทุกคนนะ การทำงาน เขาเรียกไม่ใช่พาร์ทไทม์มันเขาเรียกอะไรตลอดเวลา เต็มเวลาเนี่ยก็จะมี เช้า ตอกบัตร สแกนมือใบหน้าอะไรเงี้ย 2คุณต้องนั่งทำงานเต็มเวลา 3พัก อาหารกลางวัน 4จดจ่อนาฬิกามองนาฬิกา เพื่อเวลารอเวลากลับบ้าน 5หมดไป1วัน ใช่ไหมครับ เถียงถ้าว่าบอกไม่ใช่พอวันที่2ก็เป็นเรื่องเดิมๆมองที่ว่า อันนี้อาจจะเป็นพวกของพวกธุรการบัญชี ฝ่ายตรวจสอบฝ่ายทนายพวกนั้นจะประมาณเนี้ยจะมองแค่ว่า ถ้าจะพูดว่าเช้าชามเย็นชามเนี่ยขอโทษ เพราะผมไม่ได้ดูถูกเพราะบางทีมันมีจริงว่า รับเงินเดือนเดือนนี้หมดไปเดือนนี้ผ่านไปเช้าชามเย็นชาม <laughs> วันที่สองมาก็เหมือนเดิมเช้าชามรอกลางวันพักกลางวัน เที่ยงคือกลางวันนี้อีกหนึ่งชาม ตกเย็นอีกหนึ่งชามกลับบ้าน มีครอบครัวไม่มีครอบครัวผมไม่ได้สนใจนะผมอยากรับฟัง เอ้ย ผมไม่อยากเล่าให้ฟังไม่ใช่อยากรับฟัง แล้วก็จะมี <coughs> ชีวิต ของอาชีพที่มีอิสระนิดนึงนะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของ ใช้คำว่า อาชีพผู้แทนการขายนะฮะ ถ้าใช้คำว่าเซลล์เนี่ยอาจจะมองดูว่า เซลล์คือผู้ขายลดราคาแต่คำว่าผู้แทนการขายเนี่ยมองดูมี เขาเรียกว่าอัปเกรดขึ้นมานิดนึงว่า โอเคคุณเป็นผู้แทนของเรานะคุณออกไปจัดจำหน่ายสินค้าตัวให้เรานะ ฮะคำว่าผู้แทนการขายเนี่ย ก็มองว่า <coughs> ดูดีนิดนึงถ้าผมผูกไทเนี่ยคุณจะมองไม่ออกเลยว่า ใช่เหรอ <laughs> ใช่ไม่ใช่ผมไม่รู้ มามองตรงที่ว่า <laughs> เราถึงผู้แทนการขายใช่ไหมฮะผู้แทนการขายเนี่ยหรือว่าเซลล์เนี่ยมีอำนาจในการต่อรองกับลูกค้าหรือว่าสินค้าที่เขาจะจำหน่าย ซึ่งผมก็มองว่า เขามีอำนาจอยู่ในมือประมาณ1กำมือ แต่สุดท้ายเนี่ยอำนาจที่เขาถืออยู่เนี่ย1กำมือเนี่ย จะอยู่กับผู้บริหารชั้นสูงสุดเนี่ยอีก1กำมือแล้วก็มียอดกำมือขึ้นไป อีก1กำมือของเซลล์มีแค่นี้ ผู้บริหารมีขนาดนี้ ทำไม ผู้บริหารไม่ปรับตัวลงมาให้มันให้เซลล์ได้เกิดหรือในพอประมาณระดับเดียวกันนะครับ อันนี้อยากฝากจริงเพราะว่าผมก็ผ่านอาชีพเซลล์ในชีวิตมาพอสมควรเลย คือแต่อำนาจการตัดสินใจถ้าเกิดเราไม่มีเนี่ย คุณไปเจรจาต่อรองกับ คู่ค้าลูกค้า ผู้ที่จะร่วมงานกับเรา เราไม่มีอำนาจการตัดสินใจเช่นบางครั้งเราจะเฮ้ย ผมขออนุญาต โทรหานายก่อนว่ายังไงอย่างนี้โทรหานาย เอะอะโทรเอะอะโทร แล้วจะเอาอะไรมาเกิดครับ คือลูกค้าเขาจะมองคุณว่า คุณเนี่ย ตัดสินใจได้เลยไหมเด็ดขาดไหมกับ จะให้ยกตัดสินใจเด็ดขาดหมายความว่าทุกๆอย่างวงการ อสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ รถยนต์ ทั่วๆไปอ่ะพูดรวมๆอ่ะผมไม่ได้เจาะจงตรงใดตรงหนึ่ง ผมอยากให้รู้ว่า ทำไมเขา ถ้าเกิดผู้บริหารให้อำนาจการตัดสินใจกับผู้แทนจำหน่ายหรือว่าเซลล์หรือว่าสาขาอะไรต่างๆเนี่ย มี อัปเกรดด้วยตัวเองขึ้นมานะเขาจะรู้เลยว่า น่านะ ผู้บริหารโอกาสเขาควรทำให้เต็มร้อยแต่ถ้าเกิดมองว่า ผู้บริหารไม่ให้โอกาสเขา แล้วเขาจะเอาอะไรไปลุยครับ อันนี้เรื่องจริงนะผมเนี่ยเคย เจรจาและต่อรองกับผู้บริหารหลายๆท่าน ผมไม่ขอเอ่ยอะไรทั้งนั้นนะแต่ว่าผมอะทำ คืออาชีพเซลล์เนี่ย คือทำตัวเลขทำเงินให้บริษัททั้งนั้นแหละใครๆก็ทำ เพราะฉะนั้นอ่ะ คุณควรจะให้โอกาสเขานะครับ โดยส่วนตัวนะ ผมก็มองว่าเขาทำเงินโอเค คุณจะมองว่าเขาได้คอมมิชชั่นจากเราเขาได้เงิน เงินเดือนเขาได้เงินโบนัสประจำปีอะไรผมไม่ได้มองตรงนั้นผมมองว่าคุณหวังกับเขาหนึ่งคุณหวังกับเขา แล้วเขาไปทำเป้าหมายให้คุณ ทำไมคุณไม่ ค้ำจุนเขาช่วยเขาอะไรประมาณนี้ไหมเนาะ จริงๆมันมีอะไรหรือข้อกำหนดอะไรต่างๆมันมีเยอะผมพยายามอยากจะ กลั่นกรองออกมาให้ฟังว่าเฮ้ยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่ถ้าเกิดบางทีมันไปพูดที่จุดใครเนี่ย เนาะผมก็เดือดร้อน ผมอะมีสิทธิ์เดือดร้อน ซึ่งผมไม่อยากทำหรอก แต่ผมพยายามจะเรียกร้อง ใช้คำว่าเรียกร้อง สำหรับ อาชีพที่ทำให้ ทุกคนมีสิทธิ์มีหวังมี ไม่ใช่ทุกคนอ่ะก็คือเซลล์เนี่ยคำว่าเซลล์บางคนเดินไปผ่านขายเครื่องกรองน้ำทุกคนแบบรังเกียจหันหน้าหนี ขอนะครับเขาก็มีชีวิตเขาก็ทำเพื่อครอบครัวเขาก็ทำเพื่อทุกคน คำว่าทุกคนเนี่ยก็คือครอบครัวของเขา คุณอย่าไปมองว่าเฮ้ยเขาไม่อย่างงู้นไม่อย่างนี้ไหมเฮ้ยแม่งมาขายเครื่องกรองน้ำคุณเดินหนี คำว่าโอกาสนะครับผมอยากจะ โอกาสนะคุณควรจะให้กับทุกๆคนก่อนคุณจะมาถึงจุดนี้คุณเคยมีคำเรียกร้องโอกาสที่เขามาขอคุณไหมหรือว่าคุณไปขอใครไหม เพราะฉะนั้นคำว่าโอกาสนะผมอยากให้มันเกิดประโยชน์นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลองมาใช้คำว่าโอกาสกับสำหรับทุกคนนะครับคลิปนี้ผมขออนุญาตจริงๆเพราะมันจะยาวเกินไปละ นะฮะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ มองพยายามมองทุกคน